อาเป็นอย่าง photobook ค่ะถามนิดนึงเป็นไงบ้าง
Photobook ก็ อยากให้ทุกคนแบบมาซื้อกันเยอะๆนะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบยอดก็คือเข้ามาเริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้ว ก็ photobook ชื่อ Our Area มีนปิง นะครับผมขายทาง Ticket Melon นะครับ
ปล่อยคลิปออกมาหลายเออ
ปล่อยคลิปออกมาเนาะ
ใช่เพิ่งปล่อยเมื่อวาน
วานเมื่อวาน
เป็นเหมือน feel แบบ behind the scene นิดนึงแบบ
เออเออคลิปนี้
กรุบๆหน่อย
อ่า
ใช่ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ก็มาซื้อกันเยอะๆนะครับ จะได้แบบไปร่วมลุ้นทรายกับพวกเราสี่จังหวัดนะมีกรุงเทพเชียงใหม่ขอนแก่น
เออ
หาดใหญ่ครบสี่ภาคเลย
อันนี้ที่จะเป็นแผนที่จะทัวร์ไปเหรอที่ไปแผน
ที่จะไปแฟนชายครบสี่ภาคเลย
ที่เป็นแผนการทั้งสี่ภาคเลย
ใช่ครับ คือถ้าเราถ้าซื้อ photobook มีนปิงแบบเป็นเซต
อ่า
จะได้ร่วมลุ้นไปทราย
ลุ้นแฟนตายแต่
ใช่
คือเราแค่ตะเวนไปแต่ละภาคแต่ละภาคเลย
ใช่ครับ
ไม่จำเป็นต้องมาที่กรุงเทพที่เดียว
ใช่ครับ คือถ้าแฟนคลับแบบ อยากเหมือนแบบไปเที่ยวด้วยไปหาเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบซื้อต่างจังหวัดด้วยก็ได้ครับ
ดูกระแสไหมหลังจากปล่อยคลิป behind the scene ออกไปได้อ่านบ้างไหม
ดู ดูครับผมก็แฟนคลับก็แบบแท็กมาแบบน่ารักโอ้โห
เออ
แบบก็ดีใจมากครับเพราะวันนั้นถ่ายเหนื่อยมากร้อนมากด้วยครับวันนั้น
หลังไปกับแซวว่าเป็นพรีเวดดิ้งไปแล้ว
หวาน
อ๋อเออเห็นเห็นอยู่
เออหวานอะไรเบอร์นั้นอะไรเงี้ย
ก็ นิดนึงนะนิดนึง
เป็นไงเราเขินไหมเวลาเขาแซวอย่างเงี้ยว่าเอ้ยเหมือนพรีเวดดิ้งเลยก็ทั้งคู่อะไรเงี้ย
เออตอน ก็ ก็แอบเขินบ้าง ก็เขิน นิดนึง
เป็นเล่า moment ตอนถ่ายทำหน่อยเป็นไงครับเวลาจาก
moment ตอนถ่ายทำดีแต่อากาศไม่ค่อยอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่อากาศร้อนมาก
ร้อนไง
แล้วคือมันจะมีความแบบไปถ่ายทะเลแล้วมันอากาศอับชื้นๆอ่ะมันจะแบบรู้สึกแบบเหนียวเหนียวแบบ
อืม แล้วพอพี่หลายคนเห็น behind the scene ที่มีปล่อยออกมาหลายคนคาด
ใช่พอแบบ
คาด หวังแล้วว่า
พอแบบมี feedback จากทุกคนมาว่าแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบหายเหนื่อย ใช่หายเหนื่อย
ทีนี้หลายคนคาดหวังแล้วว่าในเล่มจะต้องเจออะไรที่ว้าวกว่านี้ที่เห็นปล่อยออกมาเล็กๆน้อย
แน่นอนเพราะว่าในเล่มนี่คือแบบทั้งน่ารัก
ๆเออ
หล่อแบบ จริง ทุกคนต้องซื้อจริงๆคือแบบผมการันตีได้เลยว่าทุกคนชอบแน่นอน
หวานขนาดไหนอะ
หวานแบบมดขึ้นเลยอะล้านตัว
จริงเหรอ
เออล้านตัวไป
ตอนถ่ายมีมีเขินปะ
เขินเหมือนกันไหม
<laughs> มีมีบ้างฮะก็มีบ้างนิดนึง
เออทำไงเวลาเขิน
แก้เขินยังไงลูก
เออ
ก็ ก็
เออหลังไปหนึ่ง
หันหน้าหนีไงเออ
เออ
ที่จริงเราเรากับมีนใครเขินกว่ากันเวลาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยปฏิกิริยาที่มาเถียงกันเอาให้
ก็ทั้งคู่นะ ทั้งคู่แบบบางทีแบบมองหน้ากันนานๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเขิน ใช่
จริงๆเราเราอยู่ด้วยกันบ่อยก็ยังมีความเขินยังปรับตัวไม่ได้
เขิน
คือมันก็มีบ้างนะเพราะว่าช่วงนี้แบบเราไม่ได้ถ่ายซีรีส์แล้วถ้าช่วงถ่ายซีรีส์ก็คือแบบจะมองหน้ากันบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยใช่ แต่ตอนนี้ก็ เวลาแบบมันไม่ได้มองนานๆก็เขินนิดนึง
อ่าจากวันนี้ก็เป็นทวิตเนาะวันนี้มีอะไรที่ไม่เหมือนเดิมคืออะไรยังไงลูก
ก็สีผมเลยฮะ
ลุงเขาเปลี่ยนสีผมอ๋อ
ใช่สีผม ที่ก้องทำให้ก็จริงๆตอนแรกอะเขาทำแค่สีเงิน
เออ
แล้วเขาก็แบบมานั่งคิดแบบเอ๊ะเอ๊ะเอาไง เขาก็เลยแบบเพิ่มดำปลายๆมาให้เขาบอกว่าจะได้เท่ดีเราก็ อ่ะเขาอยากทำอะไรเราก็แบบ แบบตามสบายพี่ก้องเลยอะไรเงี้ยเราได้หมด
แต่นี่ก็ถูกใจ
ถูกใจมากผมชอบมาก
แต่แต่หลายคนอาจไปโฟกัสว่าพี่เขาเปลี่ยนตรงปกดิสในทวิตหรือเปล่าเราก็เลยแบบว่าเป็นอะไรไม่เหมือนเดิมลุงเขาเปลี่ยนเนาะลูกทำไม
อ๋อไม่ อ่ะอ่ะเกี่ยวก็ได้แต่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 จริงๆไม่เกี่ยว
ได้เห็นไหมล่ะ
<laughs> จริงๆไม่เกี่ยว
เออ เออก็แซวๆเขาอะไรอย่างงี้เวลามี moment อะไรอย่างงี้เนาะใครเปลี่ยนอะไรก็พวกเรา
ใช่ครับ
งั้นได้ งั้นให้ฝากเลยค่ะ
ฝากเลยฝากฝาก
ฝากก็
photobook เลยว่า pre-order กันทางไหนอะไรยังไง
ใช่ก็ photobook Our Area มีนปิงนะครับผมขายทาง Ticket Melon นะครับผมก็มาซื้อกันเยอะนะครับจะได้ลุ้น fansign กับพวกเราสี่ภาคเลยนะครับ
โอเคขอบคุณจะมีลูก
ครับผม